ผมถ่ายภาพแล้วก็ โอ้ยอาจารย์จริง
นางบัวลาย
เงินครับเข้าเป้าครับ
ไอ้ยา
อ๋อคุณครูอะ ไอ้หนุ่มสั้น
นั่นไงมัน
ไอ้ยา
ปล่อยยังไงเย้
โอ้
มันปล่อยยังไงเนี่ย
นี่ขนาดสั้นแล้วเนาะ
ฮะ มันปล่อยจะไรเนี่ย
มันสั้นจะหนาว
มันยากตรงที่ว่ามันจะปล่อยจะไรนะครับ
ไอ้
โอ
เสมอ้แล้ว
โอ้ มันยากที่ว่ามันปล่อยจะไรเนี่ย
ไอ้เหลืองอีกแล้ว ไอ้หนุ่มเป้าดำแน่นอน เพราะไหนเป้าดีแล้ว
โอ้
เย้
มา
โอ้ยอีทบ่เฮ้ย
อันนี้ อันนี้แบบมีปัญหาว่าอะไรวะ
อีทบ่เฮ้ย
แบบมีแรงกดดัน <laughs> สบายสบาย
โอ้อีท
ไอ้หนุ่มมันสองเข้าเลย
ใครแพ้เลี้ยงน้ำเงี้ยวนะครับ
โอ้ผ่านละ ด้านนี้หนุ่มอยู่ละ
เอ้ยเริ่มนิ่งแล้วหนุ่มเริ่มนิ่งแล้วเว้ยแขนซ้ายนิ่งเว้ย เจ๋วแจ่ม
เข้าเหลืองสองดอกละ
นั่นละ ไอ้ยา
เย้
เฮ้ย
ไม่ธรรมดา
ฮะ นี่อาจารย์สอนยิ้มเลยอ่ะไอ้ยา
ขอบคุณครับโค้ชขอบคุณครับอาจารย์
อาจารย์สอนยิ้มเลยอ่ะ
แขนยาว แขนยาวได้เปรียบ
โอ้
โอ้
โอ้ย
ยอมกัน
หลุดแล้ว
โอ้ยหนุ่มมันเหม็นแล้วเฮ้ย
โอ้
หลุดเหมือนกัน
เหมือนกันแต่ผมรุดไก่กว่าไอ้ผมกล้าไอ้หนุ่มละ
หลุดเหมือนกัน
ไม่ถนัดอะสิ
ผมถนัด
เออเหรอถนัดแล้วกัน
ถนัดละ แต่ปวดแขนซ้ายนะ
อือฮึ
เอาเกลือเยอะไปหรอก
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปซ้ำเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะปวดอยู่อย่างเงี้ย ไปชกมวยต่อ
หมูปั้มหมูหมด
ไม่ใช่คาราเต้
แต่ละเตะเนาะ เอ๊ะ หมูปั้มหมูหมดกัน
หนูฟันหนูไปเรียนฟันดาบ
ชนะโอ้ย มา
เก่งขนาดนั้น
มาดูกันมาดูกันมาดูกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทะลุออกนอกเป้าครับ หายไปแล้วครับเข้าเป้าหมดเลย
สามดอกนี่สีเหลือง
สามดอกสีเหลืองไม่เป็นปัญหาครับ
โอ้โห
อันนี้ของพี่หนุ่มนะคะนี่ของพี่หนุ่มค่ะอันนี้ของพี่ตั้งนะคะ
เข้าสองครับเข้าสองน้ำเงินสองครับ
ไหนไหนไหนยืนสองคนยืนสองคนนี่วิดีโออยู่
ที่อยู่กับหนุ่มอยู่กับตั้งฮะอยู่กับนิว
เราคิดว่าแพ้แล้วนะครับ
อยู่กับน้ำหม่อมด้วย
น้ำหอมด้วยฮะแล้วก็เจทางนู้นด้วยนะแล้วก็อาจารย์
แล้วก็ โยครับโย ยอมได้หน่อยแล้วครับ
โซชิเนี่ย
เข้ามานี้เหรอ
แล้วมาเข้ามาโอ้โหเนี่ย
อาจารย์
อาจารย์
ผู้สอนอาจารย์ผู้สอนวันนี้
ผู้สอนสอนอาจารย์ผู้ฝึกสอน
สอนครับ น้องโยครับ
รอ
โค้ชเรา
มาเที่ยวเชียงรายครับ
นมรอครับนมรอเด็กสามัคคีค่ะ
สนามยิงธนูอะไรนะชื่ออะไรนะ
วันคาเฟ่ครับ
ออนคาเฟ่ครับ
ร้านคาเฟ่
อาจารย์ชื่อ
โย
โยครับ
ไทโย
ชัยโย
อาจารย์ชโยนะครับจะดูแลแล้วก็สอนอยู่นี่กับอาจารย์ขามใช่ไหมครับ
ไทโย
อาจารย์เล็กครับ
อาจารย์เล็กอีกท่านหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วเรามาเจอกันที่นี่เชียงรายเมืองน่าอยู่ฮะติดกับหัวสะพานพระยามังรายเลยครับคุณอยู่กับหนุ่ม
อยู่กันนิวด้วย
บ๊ายบาย